สวัสดีครับผมบ้านนาstory นะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาเห็ด นี่นะครับยาดักจิโป่ม จิรอ จิ้งหรีด นี่ครับ นั่นแหละแนวดักจิโป่มครับนี่นะ นี่ก็เห็ดไปเยอะอยู่นะครับนี่นะ นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวดักหนาหูนะครับจะไปวางไว้หนาหูนะ สมมตินี่เป็นหู จะไปวางสุบหูไว้สิครับ นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งอุปกรณ์นะครับ นี่นะอุปกรณ์ก็จะมี หลักๆก็จะมีสเต็ป ท่อหกหุ่น นะครับท่อหกหุ่นตัดประมาณ2 นิ้ว ท่อหกหุ่นตัด2 นิ้วนะครับ
ฝา M100 ก็ได้ ใส่ยัดเข้ารู
ฝา แล้วก็มีฝานะครับฝาM100ไว้ปิดหูสิ
ไว้ปิดรูตูด
แล้วก็มีนี่นะ อันนี้ฝาเบียร์นะครับที่จะเป็นลิ้น ให้มันกระดกปิดทางในนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมันจะกระดกดกเด็กดกเด็กดกเด็ก ให้มันเป็นลิ้นปิดนะครับ แล้วก็มี ห่วงสายไฟหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ครับที่มันคล้องได้ คล้องกับฝานี้แหละให้ฝามันกระดกเด็ก ตรงนี้นะครับ ว่าโฟกัส กล้องไม่โฟกัสนี่นะครับ ที่เป็นกระดกเด็กดกเด็กเห็ดให้เป็นรูปนี้นะครับ ก็หลักๆแล้ว เอา ฝาเบียร์ นี่นะครับเนื้องัดเบียร์นะครับ มาห้อยกับ ตัวหลอกสายไฟนะครับให้มัน ดอกเด็กแล้วก็พับมาไว้ทางข้าง เอาฝาเทปดำพันนะครับ นี่นะ พันไว้ จัดให้ดีๆให้ดอกเด็กได้นะครับ แล้วก็ เอา ไอ้ฝั่งนี้เป็นลิ้นนะครับ แล้วก็เอาไฟลอยมาจุกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อกันมันออกนะ
ปิดเปิด ปิดเปิด
เอาไว้ปิดเปิด
เวลา เอาตัวมันออก ก็ดึงออก
นี่ครับเวลาที่เอาตัวออกเขาก็เปิดฝาฝั่งนี้ปั๊บแล้วก็เทใส่ขวดใส่ ถุงดีเลยนะนี่ทำไปเยอะแล้วครับ นี่นะ ก็ คงจินตนาการออกนะครับนี่นะ เอาฝาใส่ แล้วก็เอาห่วงนี่คล้องกับฝา แล้วก็พับมาทางข้างเอาเทปดำพันไว้ เฮ็ดให้มันดอกแดกทั้งทีนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งครับ เอาเพาะลองประกอบให้หน่อย นี่นะ
ถอด
อันนี้ใส่ฟ้าไอ้ใส่ตัดขอบเบียร์นะครับ
ของเบียร์
เนี่ยของ
ของ พับออกมา
พับของเป็นห่วงเลยนี่ นี่แหละให้มันดอกแดกแดก เอามาใส่ฝั่ง ใส่ลองใส่ให้ดูเลย
ยัดเข้าไป แล้วก็กดลง กดลงไป
แล้วก็เทปเขียนทางนอกไว้
เทปพัน
แล้วก็เทปพันทางนอกไว้
ตัดออกก่อนเนี่ย
นี่ครับ
ตัดเป็นเสมอก็ได้ไม่เสมอก็ได้
นี่ ให้มันดอกแดกได้นะครับให้มันลื่นๆนะจะได้เข้าง่ายๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ถ้า ใครบ่มีอันนี้นะครับ
ใส่ไฟ
บ่มีกีบใส่ไฟก็ ใส่ กระป๋องเบียร์นะครับตัดเป็นเส้นๆประมาณนี้นะครับ ตัดเป็นเส้นๆประมาณนี้แล้วก็โค้งเอาได้เยอะนะครับ เนี่ย ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปตอน ดักให้เบิ่งครับนี่กับผลงานที่ดักมา
ผลงานที่ดัก